นิทานปรัชญาจีนเรื่อง กังหันลมกับสายลม บทเรียนแห่งการปรับตัว บทที่หนึ่ง เณรน้อยผู้ไม่ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ณ หุบเขาอันเงียบสงบที่ปกคลุมไปด้วยหมอกจางๆ อากาศยามเช้าเย็นสบายและบริสุทธิ์ ชวนให้จิตใจสงบ อารามเก่าแก่ที่สร้างขึ้นจากไม้เนื้อแห้งและหินธรรมชาติ ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามที่โอบล้อมรอบด้าน ใบไม้เขียวขจี ส่งเสียงกระซิบเบาๆยามสายลมพัดผ่าน ราวกับกำลังขับกล่อมบทเพลงแห่งธรรมะ ในอารามแห่งนั้นมีเณรน้อยรูปหนึ่ง นามว่าเสี่ยวฟงอาศัยอยู่ เสี่ยวฟงเป็นเณรที่ยังเยาว์วัย แต่มีความตั้งใจและขยันขันแข็งในการฝึกฝนตนเองอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ หรือการทำวัตรต่างๆ เขาก็จะทำอย่างเต็มที่และสม่ำเสมอ เขาตื่นแต่เช้าตรู่ก่อนแสงอาทิตย์จะสาดส่อง เพื่อเริ่มกิจวัตรประจำวันด้วยความมุ่งมั่น และเข้านอนในยามที่ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่กลางนภา เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ทว่า แม้เสี่ยวฟงจะมีคุณสมบัติที่ดีหลายประการ แต่เขาก็มีข้อเสียใหญ่หลวงประการหนึ่ง นั่นคือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น หากมีสิ่งใดที่เคยทำมาโดยตลอด ถูกปรับเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย เสี่ยวฟงก็จะรู้สึกไม่สบายใจและต่อต้านทันที ตัวอย่างเช่น หากหลวงจีนชราผู้เป็นอาจารย์ เปลี่ยนตารางฝึกฝนแม้เพียงเล็กน้อย เณรน้อยเสี่ยวฟงก็จะขมวดคิ้วแน่น และบ่นด้วยน้ำเสียงไม่พอใจอย่างเปิดเผยว่า เหตุใดต้องเปลี่ยนแปลงตารางฝึกฝนด้วยขอรับ ข้าคุ้นเคยกับแบบเก่าแล้ว การทำสิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาทำให้ข้ารู้สึกมั่นคงและสบายใจมากกว่าขอรับ หรือหากกฎระเบียบภายในอารามมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ซึ่งบางครั้งอาจเป็นการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เขาก็จะบ่นว่า ทำไมไม่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมขอรับ การเปลี่ยนแปลงทำให้ข้าไม่สบายใจ และรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตเลยขอรับ ท่าทางของเขาแสดงออกถึงความอึดอัดอย่างชัดเจน จนบางครั้งทำให้เณรน้อยรูปอื่นๆ ที่อยู่ร่วมอารามด้วยกัน รู้สึกไม่สบายใจตามไปด้วย หลวงจีนชราผู้มีเมตตา และมองโลกด้วยความเข้าใจ ได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของเสี่ยวฟงมานาน ท่านเข้าใจดีว่าการยึดติดในสิ่งที่คุ้นเคยเป็นเรื่องธรรมชาติของจิตใจ แต่หากมากเกินไปก็อาจเป็นอุปสรรคต่อการเติบโต และเรียนรู้ชีวิตได้ ท่านจึงคิดหาทางสอนบทเรียนอันล้ำค่าแก่เสี่ยวฟง ด้วยหวังว่าเณรน้อยจะได้ตระหนักถึงความจริงของโลก และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น บทที่สอง กังหันลมเก่าแก่ที่หยุดนิ่ง วันหนึ่ง ท้องฟ้าแจ่มใส สายลมอ่อนๆพัดเอื่อย หลวงจีนชราตัดสินใจพาเสี่ยวฟงเดินขึ้นบนยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ต้นไม้เหล่านี้ยืนต้นอย่างสง่างามมานับร้อยปี กิ่งก้านแผ่สาขาให้ร่มเงาแก่ผู้คนที่เดินทางผ่าน บรรยากาศบนยอดเขาเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกร้องและเสียงใบไม้ไหวเบาๆ หลวงจีนชราเดินนำหน้าไปอย่างช้าๆ ด้วยก้าวเดินที่มั่นคง ส่วนเสี่ยวฟงก็เดินตามไปอย่างเงียบๆ พลางสำรวจธรรมชาติรอบตัวไปด้วยความสนใจ เมื่อเดินไปถึงยอดเขา สายลมที่พัดเอื่อยๆ เริ่มแรงขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นทิวทัศน์เบื้องล่างที่งดงามสุดลูกหูลูกตา ที่นั่นมีกังหันลมเก่าแก่ขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ มันถูกสร้างขึ้นมานานหลายสิบปีแล้ว ตัวกังหันทำจากไม้เนื้อแข็งสีเข้ม ใบพัดขนาดใหญ่ที่เคยหมุนอย่างสง่างาม บัดนี้หยุดนิ่งสนิท มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สูบน้ำจากบ่อน้ำใต้ดินที่อยู่ลึกลงไป เพื่อนำน้ำใสสะอาดขึ้นมาให้ชาวบ้านในหมู่บ้านที่เชิงเขา ได้ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค และการเพาะปลูกตลอดมา แต่ในวันนี้ กังหันลมไม่หมุนอีกต่อไป มันดูทรุดโทรมและเสียหายอย่างหนักจากพายุใหญ่ที่พัดกระหน่ำเมื่อหลายเดือนก่อน ทำให้ส่วนประกอบหลายอย่างแตกหักและบิดเบี้ยว อาจารย์ขอรับ กังหันลมนี้ทำไมไม่หมุนอีกแล้วขอรับ มันดูเก่าแก่และใหญ่โตมากเลยนะขอรับ เสี่ยวฟงถามด้วยความสงสัย เมื่อเห็นสภาพของกังหันลมที่ไม่เหมือนกังหันลมทั่วไปที่เขาเคยเห็น หลวงจีนชรายืนมองกังหันลมเก่าแก่ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจในสรรพสิ่ง ท่านถอนหายใจเบาๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล แต่แฝงไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งว่า เพราะมันยึดติดอยู่กับสภาพเดิม ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสายลมที่เปลี่ยนแปลงไปนะสิเสี่ยวฟง อย่าเมื่อลมพัดมาในทิศทางที่ไม่คุ้นเคย หรือแรงลมเปลี่ยนไป มันก็ไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปแล้ว เสี่ยวฟงขมวดคิ้วแน่นด้วยความไม่เข้าใจ ข้าไม่เข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดเลยขอรับ กังหันลมจะไปยึดติดกับอะไรได้เล่าขอรับ มันก็แค่สิ่งไม่มีชีวิต หลวงจีนชราหัวเราะเบาๆอย่างเอ็นดู เห็นได้ชัดว่าเณรน้อยยังไม่เข้าใจถึงแก่นแท้ของสิ่งที่ท่านต้องการจะสื่อ ท่านจึงกล่าวต่อว่า ไม่เป็นไรหรอกเสี่ยวฟง เจ้ายังไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดในตอนนี้ก็ได้หรอก ลองเดินลงไปดูที่หมู่บ้านเชิงเขาสิ เจ้าอาจจะพบคำตอบด้วยตนเองก็ได้นะ หลวงจีนชราผายมือไปยังเส้นทางลงเขาที่ทอดยาวสู่หมู่บ้านเบื้องล่าง ด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และเสี่ยวฟงก็รับคำและเริ่มออกเดินทางลงไปยังหมู่บ้านตามที่อาจารย์แนะนำ บทที่สาม กังหันลมใหม่ที่หมุนไปตามลม เสี่ยวฟงเดินลงไปยังหมู่บ้านที่ตั้งอยู่เชิงเขาอย่างช้าๆ ระหว่างทางเขาได้ยินเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะของชาวบ้านที่กำลังทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง เมื่อไปถึงหมู่บ้าน เขาก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ชาวบ้านได้สร้างกังหันลมอันใหม่ขึ้นมา แทนกังหันลมเก่าที่พังเสียหาย กังหันลมใหม่นี้แตกต่างจากกังหันลมเก่าอย่างสิ้นเชิง มันถูกสร้างด้วยวัสดุที่ดูแข็งแรงทนทานมากขึ้น มีโครงสร้างที่ทันสมัยและซับซ้อนกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดคือมันถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถปรับทิศทางของใบพัด ให้รับแรงลมได้ดีที่สุด ไม่ว่าลมจะพัดมาจากทิศทางใดก็ตาม ในขณะที่เสี่ยวฟงยืนมองด้วยความพิศวง กังหันลมใหม่ก็หมุนไปอย่างราบรื่นด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ ใบพัดขนาดใหญ่กวาดอากาศเป็นวงกลมอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพอันน่าทึ่ง เสียงน้ำที่ถูกสูบขึ้นมาจากบ่อน้ำใต้ดิน ไหลลงมายังรางน้ำที่ทอดไปสู่แปลงเกษตรของชาวบ้าน และบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ ทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันอย่างไม่ขาดแคลน พวกเขากำลังนำน้ำไปรดพืชผักในไร่นา เลี้ยงสัตว์ และใช้สำหรับดื่มกิน การมีน้ำอย่างต่อเนื่องทำให้ชีวิตของชาวบ้านมีความอุดมสมบูรณ์ และมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของพวกเขาเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความพึงพอใจ ในขณะนั้นเอง หลวงจีนชราที่เดินตามมาถึง ก็ยืนอยู่ข้างๆเสี่ยวฟง ท่านมองดูกังหันลมใหม่ที่กำลังทำงานอย่างมีชีวิตชีวา ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น เจ้าคิดว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างกังหันลมเก่ากับกังหันลมใหม่ล่ะเสี่ยวฟง หลวงจีนชราถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เสี่ยวฟงนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง พลางหวนนึกถึงภาพกังหันลมเก่าที่หยุดนิ่งอยู่บนยอดเขา แล้วมองสลับมาที่กังหันลมใหม่ที่กำลังหมุนอย่างต่อเนื่อง เขานึกถึงคำพูดของหลวงจีนชรา และค่อยๆตระหนักถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นว่า กังหันลมเก่ายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสายลมที่เปลี่ยนแปลงไป จึงใช้งานไม่ได้อีกต่อไป ส่วนกังหันลมใหม่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสายลม ไม่ว่าลมจะมาในทิศทางใด มันก็ยังคงหมุนต่อไปได้อย่างราบรื่น และเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านขอรับ หลวงจีนชรายิ้มอย่างอ่อนโยน ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ถูกต้องแล้วเสี่ยวฟง เจ้าเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ และเจ้านั่นก็เป็นเหมือนกังหันลมเช่นกันนะเสี่ยวฟง คำพูดของหลวงจีนชราทำให้เสี่ยวฟงต้องทบทวนตัวเองอย่างหนัก เขาเริ่มมองเห็นภาพตัวเองที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และนั่นทำให้เขารู้สึกเหมือนกังหันลมเก่าที่หยุดหมุน บทที่ สี่ การเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งของชีวิตและอิสรภาพ เสี่ยวฟงเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ ความคุ้นเคย และความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก ทำให้เขาต่อต้านการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เขาได้เรียนรู้จากกังหันลมทั้งสองว่า การปรับตัวต่างหากที่จะนำมาซึ่งประโยชน์และความสุข ไม่ใช่การยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็น เมื่อกลับไปที่อาราม เสี่ยวฟงเริ่มเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเขามากขึ้น เขาไม่ได้มองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นภัยคุกคามอีกต่อไป แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต หากหลวงจีนชราเปลี่ยนตารางฝึกฝนการปฏิบัติธรรม เขาก็จะลองทำตามโดยไม่บ่น หรือแสดงความไม่พอใจเหมือนที่เคยทำมา เสี่ยวฟงจะพยายามทำความเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลง และพยายามปรับตัวให้เข้ากับตารางใหม่ด้วยความเต็มใจ หากมีกฎระเบียบใหม่ๆภายในอารามที่ปรับเปลี่ยนไป เสี่ยวฟงก็จะพยายามทำความเข้าใจเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น แทนที่จะต่อต้านอย่างหัวชนฝาเหมือนในอดีต เขามองว่าทุกการเปลี่ยนแปลงล้วนมีเหตุผลและมีประโยชน์ในตัวของมันเอง ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงวิธีการทำความสะอาดอาราม หรือการเปลี่ยนแปลงเมนูอาหารประจำวันของเณร เขาก็จะยอมรับและปฏิบัติตามด้วยความสงบใจ วันเวลาผ่านไป เสี่ยวฟงพบว่า เมื่อเขาเปิดใจและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเขากลับง่ายขึ้นและสงบสุขมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ความรู้สึกอึดอัด คับข้องใจที่เคยมี ก็ค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกโล่งโปร่งและเบาสบายในจิตใจ เขาไม่ได้รู้สึกต่อต้านหรือขุ่นมัวอีกต่อไป เมื่อสิ่งต่างๆรอบตัวเปลี่ยนไป เขากลับรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยพันธนาการที่เคยผูกมัดตัวเองไว้ การยอมรับการเปลี่ยนแปลงทำให้เขามีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น และมองเห็นความงามของการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวัน บทส่งท้าย สายลมแห่งปัญญาและการเติบโต
หลายปีผ่านไป เสี่ยวฟง เติบโตเป็นหลวงจีนหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและความเมตตา รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนและสงบเสงี่ยม ดวงตาของเขาสะท้อนถึงความเข้าใจในโลกและสรรพสิ่ง เขาได้กลายเป็นที่พึ่งทางจิตใจของเณรน้อยและชาวบ้านในละแวกนั้น หลายคนต่างมาขอคำแนะนำและปัญญาจากท่าน เพราะท่านสามารถให้คำตอบที่ลึกซึ้งและเข้าใจง่าย วันหนึ่ง ในช่วงเวลาทำวัดเย็น หลวงจีนเสี่ยวฟงได้สอนเณรน้อยรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาบวชในอาราม เณรน้อยเหล่านี้นั่งฟังอย่างตั้งใจ ด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความกระหายใคร่รู้ หลวงจีนเสี่ยวฟงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบและหนักแน่นว่า ลูกเณรทั้งหลาย โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่นเดียวกับสายลมที่พัดพาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ทุกสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ท่านชี้ไปที่กังหันลมใหม่ที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา ซึ่งยังคงหมุนอยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อสูบน้ำให้แก่ชาวบ้าน หากเจ้าฝืนต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เจ้าก็จะกลายเป็นกังหันลมเก่าที่หยุดหมุน ไม่สามารถทำประโยชน์อันใดได้อีกต่อไป จิตใจก็จะทุกข์และไม่สงบ แต่หากเจ้าปรับตัวให้เข้ากับสายลมที่เปลี่ยนแปลงไป เจ้าก็จะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างราบรื่นและสงบสุข เหมือนกังหันลมใหม่ที่หมุนไปตามลมได้อย่างไม่ติดขัด ทำให้เกิดประโยชน์แก่สรรพชีวิต เณรน้อยพยักหน้ารับคำสอนของหลวงจีนเสี่ยวฟง พลางมองกังหันลมที่หมุนไปตามสายลมด้วยแววตาครุ่นคิด แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมาต้องใบพัดของกังหันลม ทำให้เกิดเงาที่ทอดยาวบนพื้นดิน ภาพกังหันลมที่หมุนอยู่ตลอดเวลา เป็นดั่งเครื่องเตือนใจถึงความจริงของการเปลี่ยนแปลง และเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่หลวงจีนเสี่ยวฟงได้เรียนรู้ และนำมาถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ของท่าน แง่คิดจากนิทาน การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกไม่วันหยุดนิ่ง ทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา หากเราต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เราก็จะทุกข์เองและไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ผู้ที่ปรับตัวได้คือผู้ที่อยู่รอด เหมือนกังหันลมที่สามารถหมุนไปตามลมได้ เราควรเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่น เปิดใจ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ การยึดติดกับอดีตจะทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ อย่าปล่อยให้ความกลัว ความเคยชิน หรือความรู้สึกมั่นคงจอมปลอมในอดีตมาผูกมัดเราไว้ การปล่อยวางอดีตและการเปิดรับอนาคต จะช่วยให้เราเติบโต และพบกับสิ่งที่ดีกว่า
นิทานปรัชญาจีนเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ในอาณาจักรโบราณอันห่างไกล มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่เชิงเขา ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แต่กลับมีปัญหาใหญ่หลวงอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลง พวกเขาทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าตามบรรพบุรุษ แม้บางครั้งจะเห็นว่ามีหนทางที่ดีกว่า แต่ก็ไม่มีใครกล้าก้าวออกจากความคุ้นเคย ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อหลิน เขามีจิตใจที่เปิดกว้างและใฝ่รู้ หลินมักจะตั้งคำถามกับสิ่งที่ทำกันอยู่เสมอ เขาสังเกตเห็นว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตในไร่นาของหมู่บ้านนั้นใช้แรงงานมากและได้ผลผลิตไม่เต็มที่นัก เขามีแนวคิดที่จะทดลองปลูกพืชชนิดใหม่ที่นำเข้ามาจากต่างถิ่น ซึ่งน่าจะให้ผลผลิตที่ดีกว่า แต่ชาวบ้านกลับปฏิเสธและหัวเราะเยาะเขา ทำไมต้องเสี่ยงด้วยล่ะหลิน วิธีนี้เราทำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด มันก็ดีอยู่แล้ว ผู้ใหญ่คนหนึ่งกล่าว หลินไม่ท้อแท้ เขาแอบนำเมล็ดพันธุ์ชนิดใหม่ไปปลูกในแปลงเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่หลังบ้านของเขาเอง เขาเฝ้ารดน้ำ พรวนดิน และดูแลมันอย่างดีตลอดทั้งฤดู แม้จะไม่มีใครสนใจหรือให้กำลังใจ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังง่วนอยู่กับการเก็บเกี่ยวผลผลิตแบบเดิมๆ ซึ่งเหน็ดเหนื่อยและได้ผลตอบแทนไม่มากนัก หลินกลับได้เห็นผลลัพธ์อันน่าทึ่งจากแปลงเล็กๆของเขา พืชชนิดใหม่ที่เขาปลูก ออกรวงอย่างสมบูรณ์ เมล็ดใหญ่และอุดมสมบูรณ์กว่าพืชที่ชาวบ้านปลูกอยู่มากมายนัก เมื่อข่าวการเก็บเกี่ยวของหลินแพร่สะพัดออกไป ชาวบ้านต่างพากันมาดูด้วยความตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเห็นพืชชนิดใดให้ผลผลิตมากมายถึงเพียงนี้มาก่อน หลิน เจ้าทำได้อย่างไร หัวหน้าหมู่บ้านถามด้วยความทึ่ง หลินยิ้มและตอบว่า ท่านหัวหน้า การที่เรายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ โดยไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ก็เหมือนกับการที่เราปิดโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ชีวิตก็เหมือนกับกระแสน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง หากเราไม่ยอมไหลไปตามกระแส เราก็จะกลายเป็นบึงน้ำที่เน่าเสีย การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันคือโอกาส เราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก เหมือนกับการก้าวออกจากร่มเงาที่คุ้นเคยไปสู่แสงแดดจ้า แต่หากเรากล้าที่จะลอง ก้าวแรกที่เราเดินออกไป อาจนำเราไปสู่หนทางที่ดีกว่า และอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็เริ่มเปิดใจและเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง พวกเขาเริ่มทดลองสิ่งใหม่ๆ ในไร่นา ไม่ใช่แค่เรื่องพืชพันธุ์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีการทำงานและการใช้ชีวิต ทำให้หมู่บ้านเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา และหลิน ผู้กล้าหาญที่เริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์เพียงไม่กี่เมล็ด ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในหมู่บ้านตลอดไป